สิบห้า คำพูดทรงพลังที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณทันที หากตอนนี้คุณกำลังท้อใจ วิดีโอนี้ได้รวบรวม สิบห้า คำพูดทรงพลังเพื่อให้คุณบอกกับตัวเอง เพื่อที่จะปลุกพลังและสร้างความกล้าหาญให้คุณลุกขึ้นเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง ไม่แน่ว่าคำพูดประโยคเดียวที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนวิธีคิดและทิศทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล คำพูดที่หนึ่ง ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด ความล้มเหลวมักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ในความเป็นจริง มันคือบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจว่าทุกครั้งที่พวกเขาล้มเหลว พวกเขาจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น การปรับปรุงวิธีการคิด การวางแผน และการจัดการอุปสรรค ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวกว่าพันครั้ง ก่อนที่จะประดิษฐ์หลอดไฟสำเร็จ เขาไม่มองความล้มเหลวว่าเป็นความพ่ายแพ้ แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่พาเขาไปใกล้เป้าหมายมากขึ้น บทเรียนสำคัญคือจงเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นครู ยอมรับข้อผิดพลาด ปรับปรุง และเดินหน้าต่อ เพราะทุกครั้งที่ล้ม คุณจะเก่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเสมอ คำพูดที่สอง ถ้าคุณไม่ยอมเริ่มวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน การรอเวลาที่เหมาะสม มักเป็นข้ออ้างที่ทำให้หลายคนเสียโอกาสสำคัญในชีวิต ความจริงคือถ้าคุณไม่เริ่มต้นลงมือทำในวันนี้ สิ่งที่คุณอยากได้ อยากเป็น หรืออยากเปลี่ยนแปลง จะไม่มีวันเกิดขึ้น พรุ่งนี้จะเป็นเพียงการเดินซ้ำในวงจรเดิมๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น หากคุณต้องการพัฒนาทักษะใหม่ หรือเริ่มต้นธุรกิจ แต่ยังมัวลังเล คุณจะสูญเสียเวลาและโอกาสที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปได้ บทเรียนสำคัญคือการเริ่มต้นไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพียงแค่กล้าก้าวแรก แม้จะเล็กน้อย มันจะนำคุณเข้าใกล้เป้าหมายทีละนิด อย่าปล่อยให้พรุ่งนี้กลายเป็นข้ออ้างของวันนี้ ลงมือทำทันที แล้วชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนไป คำพูดที่สาม อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่จงเปรียบเทียบตัวเองในเมื่อวาน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นดาบสองคมที่อาจทำให้คุณหมดกำลังใจหรือรู้สึกด้อยค่า เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตและจังหวะเวลาที่แตกต่างกัน สิ่งสำคัญคือเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต เพื่อวัดความก้าวหน้าและการพัฒนาในแบบของคุณเอง ตัวอย่างเช่น แทนที่จะมองคนที่ประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกท้อแท้ ให้หันกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้ฉันดีกว่าเมื่อวานในด้านใด การตั้งเป้าหมายเพื่อพัฒนาตัวเองทีละนิด ช่วยสร้างความมั่นใจและความพึงพอใจที่แท้จริง บทเรียนสำคัญคือทุกวันคือโอกาสที่จะเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นของตัวเอง โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองและเดินหน้าต่อไป ด้วยความเชื่อมั่นว่าความสำเร็จของคุณกำลังรออยู่ คำพูดที่สี่ เป้าหมายที่ไม่มีแผนคือแค่ความฝัน การมีเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ แต่เป้าหมายที่ปราศจากแผนปฏิบัติที่ชัดเจน ก็เป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจดีว่า เป้าหมายต้องมาพร้อมกับการวางแผนและกำหนดขั้นตอนที่เป็นรูปธรรม เพื่อเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง ตัวอย่างเช่น หากเป้าหมายของคุณคือการเก็บเงิน หนึ่งล้านบาท การวางแผนแบ่งเป้าหมายเป็นรายเดือน เช่น เก็บเงินเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท จะช่วยให้เป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ บทเรียนสำคัญคือเป้าหมายที่ดีต้องมาพร้อมแผนปฏิบัติที่เป็นระบบ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะความฝันเพียงอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ แต่แผนและการกระทำต่างหากที่ทำได้ คำพูดที่ห้า คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่คำพูดคนอื่น แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณทำ คนจำนวนมากปล่อยให้คำพูดหรือความคิดเห็นของผู้อื่นกำหนดคุณค่าในตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดขวางความก้าวหน้าในชีวิต ความจริงคือคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นพูด แต่มาจากการกระทำและผลงานที่คุณสร้าง ตัวอย่างเช่น หากคุณมีเป้าหมายสำคัญและถูกวิจารณ์ว่าเป็นไปไม่ได้ อย่าปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำให้คุณหยุดพยายาม แต่จงแสดงให้เห็นผ่านการลงมือทำและผลลัพธ์ที่ชัดเจน บทเรียนสำคัญคืออย่าปล่อยให้คำพูดของใครมากำหนดเส้นทางชีวิตคุณ คุณค่าของคุณอยู่ในความตั้งใจ ความพยายาม และการสร้างสิ่งที่มีความหมาย คำพูดที่หก ถ้าคุณกลัวที่จะล้มเหลว คุณก็จะไม่กล้าประสบความสำเร็จ ความกลัวล้มเหลวคือกำแพงที่ขวางคุณจากความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจดีว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และพัฒนา พวกเขาไม่มองว่าการล้มเหลวคือจุดจบ แต่คือบทเรียนที่นำไปสู่การเติบโต หากคุณไม่กล้าก้าวแรกเพราะกลัวพลาด คุณก็จะไม่มีวันเดินไปถึงเป้าหมาย ความกล้าคือกุญแจสำคัญ คำพูดที่เจ็ด การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากตัวคุณเอง หากคุณต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิต อย่ารอให้สิ่งแวดล้อมหรือคนอื่นมาเปลี่ยน แต่จงเริ่มจากตัวคุณเอง ความสำเร็จเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าปรับวิธีคิดและพฤติกรรมเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่ต้องการ ยกตัวอย่างง่ายๆ คือหากคุณอยากมีชีวิตที่มั่นคงทางการเงิน คุณต้องเริ่มจากการวางแผนและควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองก่อน คำพูดที่แปด ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย ชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคือเวลาที่ผ่านไปไม่มีวันหวนกลับ คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจดีว่าทุกวันมีค่า และพวกเขาเลือกใช้เวลาทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไม่ส่งผลต่อเป้าหมายหรือความสุข ลองถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ฉันอยากทำอะไร คำถามนี้จะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด เช่น การสร้างความทรงจำกับครอบครัว การพัฒนาตัวเอง หรือการก้าวไปสู่เป้าหมาย บทเรียนสำคัญคือใช้ทุกวันให้เต็มที่ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะชีวิตที่คุ้มค่าคือการทำสิ่งที่คุณรักและให้ความหมายในทุกช่วงเวลา คำพูดที่ เก้า อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยโอกาสของคุณ ความกลัวมักเป็นตัวขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้า หลายคนพลาดโอกาสสำคัญเพราะกลัวล้มเหลวหรือกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าความกลัวเป็นเพียงอุปสรรคในจินตนาการ พวกเขาเลือกที่จะเผชิญหน้าและลงมือทำ โอกาสที่ยิ่งใหญ่มักมาพร้อมกับความเสี่ยง อย่าปล่อยให้ความกลัวหยุดคุณจากการไขว่คว้าความสำเร็จ คำพูดที่ สิบ เลือกเส้นทางที่ใช่ ไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าการเดินในเส้นทางที่ใช่อาจเต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค แต่นั่นคือเส้นทางที่นำไปสู่เป้าหมายอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ยอมลดมาตรฐานเพียงเพื่อความสะดวกสบายในระยะสั้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากความง่าย แต่มาจากการเลือกสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ คำพูดที่ สิบเอ็ด ความสำเร็จเริ่มต้นจากการตัดสินใจหนึ่งครั้ง การตัดสินใจคือจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญ แม้เพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนอนาคตได้ พวกเขากล้าที่จะเลือกและลงมือทำ แม้จะมีความเสี่ยง อย่ามัวลังเลหรือกลัวผิดพลาด การตัดสินใจในวันนี้คือก้าวแรกที่พาคุณไปสู่เป้าหมายในอนาคต คำพูดที่ สิบสอง คนที่หยุดเรียนรู้คือคนที่หยุดเติบโต การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญในการพัฒนาตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าความรู้ไม่มีวันสิ้นสุด พวกเขาเรียนรู้จากทุกโอกาส ไม่ว่าจะผ่านหนังสือ การสัมมนา หรือประสบการณ์ชีวิต ในทางตรงกันข้าม คนที่หยุดเรียนรู้จะถูกจำกัดด้วยความคิดเดิมๆ จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองเสมอ เพราะการเรียนรู้คือหนทางสู่ความสำเร็จ คำพูดที่ สิบสาม จงกล้าล้มเหลว เพราะนั่นคือก้าวแรกของความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต มันไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียนที่ช่วยให้คุณแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น ทุกครั้งที่ล้มเหลวคือโอกาสที่จะพัฒนาและเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น จงกล้าท้าทายตัวเอง อย่ากลัวผิดพลาด เพราะความสำเร็จที่แท้จริงเริ่มต้นจากการกล้าก้าวแรกเสมอ คำพูดที่ สิบสี่ เวลาไม่เคยรอใคร ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มักปล่อยให้มันสูญเปล่า คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจว่าเวลาทุกนาทีสามารถใช้สร้างคุณค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ พัฒนาทักษะ หรือทำสิ่งสำคัญที่สนับสนุนเป้าหมาย อย่ามัวเสียเวลา รอวันพรุ่งนี้ แต่จงลงมือทำวันนี้ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต คำพูดที่ สิบห้า อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่ได้พยายาม ความสำเร็จเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าปล่อยให้คำพูดของใครมาจำกัดศักยภาพของคุณ หากคุณยังไม่ได้ลอง อย่าเพิ่งยอมรับว่ามันเป็นไปไม่ได้ พิสูจน์ด้วยการลงมือทำและแสดงให้เห็นว่าคุณทำได้ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับความพยายามและความเชื่อในตัวคุณเอง และทั้งหมดนี้คือ สิบห้า คำพูดทรงพลังที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณทันที ซึ่งเราหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink คิดเปลี่ยนชีวิตเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ